นี่เพื่อนใช่ไหม
อันนี้เพื่อนน้องนะยิงไก่
อ๋อโอเคโอเค
สวัสดีพี่น้องประชาชน
อุ้ย
มา
ผม นะครับพี่ชาย
ไม่มา
ไม่เป็นไรบ้างนะ
มาอย่างนี้เนี่ยกูอยากปิดไลฟ์เลย
อ๋อลืม
<laughs> ว่าไงล่ะเราอ่ะสร้างเรื่องไว้เยอะนี่เห็นน่ะ ฮะ เห็นหรือเปล่าเด็กน้อยเขาประชุมกันหน้าสภาเต็มเลยอ่ะ สร้างเรื่องเยอะนะเราอ่ะ
ผมไม่รู้ เดี๋ยวว่ามันเบื่อเมื่อไหร่เดี๋ยวผมบอกเองเออไม่ต้องมาไล่ผมเบื่อไล่ออกเองนะ
โอ้ยเป้า
เออ ออกออกเถอะ จะได้เจริญเจริญออกออกเถอะ
ผมไม่ออกผมไม่ออกเบื่อเมื่อไหร่เดี๋ยวผมบอกเอง ไม่ผมไม่ออกผมออกมาทำไมไปไม่ทำอะไรไปผมไม่อยู่แล้วไง
ไอ้ตัวนี้ดีว่ะ <laughs> ไอ้ตัวนี้อยู่เป็นไว้ตัวนี้เออว่าแต่ท่านจะแก้ปัญหาทางการเมืองยังไงท่าน
เอาลุงหูหนวก <laughs> ลุงหาไม่ไม่เจอ
อ๋อแต่ท่านจะแก้ปัญหาการเมืองยังไงท่าน เศรษฐกิจตกต่ำมากเลย
สวัสดีพี่น้องไปทุกคนผมไม่เกี่ยวกับการแก้ปัญหา ทุกคนไม่มีอะไรมากอยากให้พี่น้องไปทุกคนช่วยกันดูแลรักษาประเทศไทย ไม่อยู่ในอำนาจของ อะไรวะดีอะไรดีวะ
ไอ้
ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยพวกเราต้องอยู่แบบเผด็จการ
อยู่เผด็จการอยู่ต้องหาอะไรเผด็จการนะ
เข้าใจไหม
ประชาธิปไตยดิไม่เห็นเหรอเด็กๆเขาไปเรียกร้องอยู่หน้าสภาเห็นไหมน่ะ
นี่มันเหลือง ผมไม่เห็นหรอกผมไม่ออกมาดูหรอกออกมาดูเราไปออกมาดูว่าเดี๋ยวประโยชน์ ผมไปเอาผมเก็บตังค์ภาษีพี่น้องไปทุกคนไปซื้อเรือดำน้ำอย่างนี้กว่า
โอ้ แล้วแต่ท่านนี่
ออกมาก็เปลืองเวลาชีวิตผม ผมนั่งหาไปแบบหาแบบแถวรัชดาปาหน้าอะไรเงี้ยได้ทุกวัน
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหม
อย่างนั้นไป แล้วแต่ท่านเรือดำน้ำที่ซื้อมาได้ใช้ยังอ่ะ
โอ้ มันไม่ได้ใจหรอก
ไม่ได้ใช้ซื้อมาทำหาเลยท่าน
ไม่รู้เหมือนกันซื้อมาก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องไปทุกคน
ไม่ได้ใช้แล้วมึงจะซื้อมาทำไม ทำไมมึงไม่เก็บไว้
เราซื้อมาเพื่อป้องกันประเทศไทยจาก
ลุงสติว
We can land here.
ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็คิดๆเหมือนกัน <laughs> พี่ก็คุ้นๆเหมือนกันปิ่นเหมือนเสียงไง
ซื้อมาเพื่อแบบการพี่น้องไปทุกคน
ไม่รู้ว่าช่องพี่จะโดนปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่เอาหรอกถ้าผมปิดเดี๋ยวผมไปปิดเองเข้าใจไหม
โอ้ ผมเป็นเด็กเส้นใช่ไหมท่าน
ก็เป็นเด็กเส้
โอ้
นยาไม่ใช่
เส้นยา เด็กๆหน้าสภาน่ะเขากำลังไปเรียกร้องไอ้ท่านออกทำไมท่านไม่ออกให้เขาหน่อย
เสียงใคร
เผื่อจะประเทศจะดีขึ้น
ไม่เอาผมออกไปแล้วก็จะมาบริหารประเทศ ไม่ดีขึ้นหรอก ให้บอกพวกคุณ
อ๋อ
มามันจะดีขึ้น
อ๋อครับครับเดี๋ยวจบตอนนี้ก่อนนะปิ่นนะเดี๋ยวพี่เข้ามาเล่นด้วย ให้ตายเถอะ
เราคนใน Nimo ไม่ได้ยินเสียงหมดเลย
มีเสียงตีน มีเสียงตีนพี่น้องมีเสียงตีนผมได้ยินอยู่ข้างหลังผม
<laughs> เออ
ตู่ไม่ทำการไม่ทำการเล่น Call of Duty
เดี๋ยวคน ผมไม่เคยหวั่นผมอยากโดนปิดช่องด้วยช่องอะไรนะ
วิ่ง โอ้
ไม่รู้จักช่องชื่อเขาเลย
เอาเฮ้ยปืนหาย
อ่านไม่ออกเหมือนกัน
ให้ตายห่าละ อย่าปิดช่องผมนะท่านนะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมไปปิดเอง ผมไม่ปิดหรอกเดี๋ยวผมให้ VIP ด้วย
อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะท่าน
โอ้ดีดีท่านโอ้โห
โอ้ย
ต้องงั้นนะท่าน
VIP
ท่าน
เอาโดนยิงตาย
ท่านพอจะมีเศษ
เอาเฮ้ย
น้องพี่ศพน้อง
เอาเฮ้ยพี่น้อง
เอ้า
เขาตายแล้ว
ประชาชน
อ้าว
เอาใครมันยิงพี่น้องผมใครมันยิงพี่น้องประชาชนผม
โอ้ ท่านไปช่วยผมหน่อยท่าน
ด้านหน้าผม
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งบวก
ลากุล
ใจเย็น
ไปแล้วพี่น้อง
ท่านอย่ายิงประชาชนนะ
ไปแล้วจ้ากูไปแล้วจ้า
<laughs>
ลากุล อยู่แล้วไปล่ะอยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเอาไม่ใช่
เออมึงก็จะรู้ชีวิตมึง
อุ้ยอุ้ย
โอ้ตึงมากเลยพี่น้องตึงมากเลยตรงนี้ตึงมากเลย
ท่านเห็น ท่าน น่าจะชุบชีวิตผมไม่ได้นะ
ว้า ว้ามันว่ากูเลย
ไม่ตึง
ว่าทำไมอย่าว่าทำไมโอ้อยู่ไปโอ้จะผมต้องปล่อยผมอยู่จัง
โอ้ งั้นรถถังมายิงมันดิท่าน
ผมต้องปล่อยผมอยู่ประเทศนี้ต่อไป
งั้นรถถังมายิงมันเลย
ยิงไม่ได้พี่น้องยิงไม่ได้ไม่รู้
หาไม่เจอ
มีคนอยู่ใกล้ผม
อ๋อผมเห็นแล้วท่าน
แตก ไม่พูด เอาเฮ้ย
โอ้ ท่านตายแล้วเนี่ย
ดูดิ นักเรียนทำไมคุณต้องมายิงผมเนี่ยนักเรียน เอา
ออกมาดิท่านออกมาดิผมยิงมันแล้วท่าน เอา
สวยมากสวยมาก
เออพี่
ท่านตายห่าชิบหายแล้วท่านตายห่า
ยิงต่อยิงต่อไป
ไม่ได้แล้วนะ พี่นิดเดียวพี่ไปช่วยหน่อยโอ้
โอ้ดูดิ สมัยนี้พี่น้องมาอยู่ทุกคนนี่
โอ้ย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 
เย็ดเย็ด เย็ดเย็ด
พี่น้อง
โอ้โอ้ เย็ดโคตรเอาพี่น้องบอสบอส
ศพน้องก่อน
โคตรเอา เย็ดโคตรเอาพี่แกโคตรเอาเลยโอ้
บอทก็ตายห่าแล้วเนาะ
เอาเหมือนผมเลย โอ้โคตรเก่งเลยโคตรเก่งเลย
พี่ชุบหน่อยพี่
ภาวนาให้กูมีชีวิตรอดเถอะ
รู้ได้ไงวะเนี่ยเล่นไงก็เก่ง ไม่ต้องภาวนาคุณใช่ไหมภาวนาไปก็ไม่มีอะไรขึ้น ดีขึ้น ไม่ต้องมาเรียกผมผมอยากให้ถ้าคุณอยากให้ประเทศไทยดีขึ้นคุณต้องเรียกผมออกมาก็ต้องเก็บแท็กแล้วผมก็เรียกคุณมาเข้าใจไหม
ท่านผมจะบอกอะไรท่านกระสุนผมหมดแล้วท่าน
อ้าวเว้ยให้โอกาสพูดใหม่
ชิบหายแล้วท่าน กระสุนผมหมดแล้วท่าน
อ้าวเว้ย เฮ้ยจีเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโทรหาเจมก่อน
จีเธอโทรหาจีเอ็มตัวเลยท่าน
เฮ้ยเจม เสกกระสุนให้คนชื่อนีโอ อ่านอะไรวะอ่านว่าอะไรวะ
กูไปแล้วท่าน
ลืมไปนายกอ่านภาษา นายกอ่านอังกฤษไม่ออก
เออกูรู้ <laughs> ไม่ต้องบอก
โอ้ลืมไปอ่านว่าอะไรวะอ่านไม่รู้เรื่อง
กูไปแล้วท่าน
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยกระรอกบินได้
เบลเลอร์เบลเลอร์เบลเลอร์
อ๋อเบลเลอร์อ๋อขอบคุณมาก
โอเค
อ่านดู
อะไรเบลเลอร์เนี่ย
เสียงก็สุด
แม่หมดละ แป๊บนึง ผมบอกอยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะ
อ๋อลืมชุบอ่ะ
เดี๋ยวผมเรียกผมด้วยถ้าคุณอยากให้พี่น้องประชาชนถ้าคุณอยากให้ประเทศเจริญขึ้นคุณต้องเรียกผม
โอ้โห เลย
โอเค
ประเทศล่มจมเพราะมึงมึงรู้เปล่า
ไม่รู้คุณรู้ไหมว่าประเทศนี้อยู่ได้เพราะผมถ้าไม่มีผมเนี่ยประเทศนี้อยู่ไม่ได้
น่าอยู่ขึ้นเยอะเลยล่ะไม่ต้องห่วง
เข้าใจไหม ว่าเสียงผมคุณพี่เสียอะไรมาเถียงผมฮะมันผิดกฎมาตราที่325ของประเทศไทย
313 324 336ก็เปล่าท่าน
กฎหมายอาญา อ๋อใช่ถูกต้อง คุณรู้ไหมปลาอะไรหยุดไม่อยู่
ตามมึงนี่แหละ หยุดยังไงก็ไม่อยู่
ปลาคันสต็อป
หยุดทำหายแล้วอยู่หน้าสภาเต็มไม่เห็นมึงจะออกให้เขาเลยไปโท
ก็เดี๋ยวผมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมเสกรถถังไป
เสียวถังเลย
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้อง
เชิญใคร
มาถามว่าเขาจะหนีหรือไม่หนีเข้าใจไหม เขาก็ต้องไปเอง คนเลยว่ามันจะนั่งอยู่ได้500 ปีขนาดนั้นมันนั่ง เดินไปเดินมาจนปวดขาเข้าใจไหม มึงอยู่ไปทำไมอยู่ไปก็ตาย
เออ ตายแล้วมาเหมือนเมื่อกี้ท่านตายเหมือนเมื่อกี้เลย
ต่อไปพูดเลยนะพูดเลยนะ
ไอ้ตายเหมือนเมื่อกี้นะ
ผมก็บอกว่าผมตาย ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ผมแค่อ่อนให้มัน ผมไม่อยากเสกรถถังมายิงมันเฉยๆ
เก่งจัดเลยท่าน
หัวจริงๆผมสามารถแบบบินวาร์ปยิงหัวแตกหมดตี้ได้ไม่อยากพูดมาก
เทมตี้เลยเหรอ
เกม
หมดตี้เลย
คนละเกม โอ้คนละเกม
นี่ผมสามารถเสกเรือดำน้ำออกมาก็ได้เนี่ย
เชิญใครเอ่ย
รู้ไหม
เชิญใครเล่น
ผมสามารถเสกเรือดำน้ำออกมาได้
เสียงเรือดำน้ำก็มา
ทำไมคุณเจอผมมาเล่นไม่ได้เหรอ ไม่มีอะไรบ้างก็อยากให้พี่น้องมาเจอทุกคนเพื่อการดูแลรักษาประเทศไทยเรา
เฮ้ย ท่านลงเครื่องมาท่านลงเครื่องมา
เอามา300เดี๋ยวลงเอง
300ได้แม่งขอเงินคน300 ได้
มา เอามา5,000เอามา5,000
ไม่มีตังค์ผมไม่มีตังค์
เออไม่มีปืนเลยท่านเสกปืนให้ผมหน่อยท่านผมไม่มีปืนเลยแต่
เอาอะไรอ่ะเอาอะไรเอา RPG หรือว่า อักหรือว่า เอาอะไร
ไม่มีอาร์ต
เอารถพ่นน้ำเอารถพ่นน้ำ มีคน อุ้ย
ระวังเด้อ
แป๊บนึงเลย
ช่วยหน่อยพี่ นี่มี
ให้ประยุทธ์ แป๊บนึงผมบอกว่าปาล์มก่อน
เฮ้ยมึงจะออกนามสกุลดิไอชิบหาย บอกนามสกุลมากูก็แย่ดิ ชิบหายแล้วกูต้องมีส่วนตัดแล้วนะคลิปกูเนี่ย เขาชิบหายมาเยอะแล้ว
เอาไม่ไปดาวไม่ไปดาว ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่บินไม่บินผมไม่ได้ไหม
ไม่โดนแน่นะ
ไอ้ตู่มันทำอะไรไม่ได้หรอกไม่ใช่
เฮ้ยอย่าทำให้ช่องพี่ของบินไม่ได้นะ
เข้าใจไหม เพราะไม่บินหรอกไม่บินผมอยู่ในการควบคุมของผมหมดแล้ว
เจอคนเหรอพี่เจอคนมา อ้าย
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวไอ้ฟาร์มอยู่
ตกใจ
น้องเจอคนอะไรอยู่แล้วนะ
โอ้ ก๊อตเกินไปนะบางที เหมือนกูได้ยินเสียงตีนแถวนี้ใช่มีคน
โอ้สุดยอดเลย
ช่วยด้วยมีคน
ช่วยอะไรมีคน มาช่วยตัวเองดิท่าน
กูมีคนอีกเหรอโอ้ผมช่วยตัวเองไม่ได้ต้องให้คนหนึ่งช่วย1,500มีคนอยู่กับกู
เดินยังเดินไม่ได้
ช่วยด้วยประยุทธ์จันทร์โอชาใช่แค่เดินยังเดินไม่ได้เลยคุณพูดถูกต้อง
ท่านผมโดนแถบท่าน
เช่นตู่มันเดินไม่ได้หรอก
ผมโดนแถบ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ผมจะตาย
โอ้ท่าน ไปทำอะไรแถวนั้นนะ
ผมบอกว่ามีคนผมบอกว่ามีคน
ผมรอดแล้วท่านผมรอดแล้ว
เอาพี่ไปทำอะไรตรงนั้นนะ
โดน
พี่มาซ่อมเกาะพี่เกือบตายเมื่อกี้นะ
เอาท่าน
ตายแล้ว
โอ้ท่าน
โทษทีพอดีโดนลุม พอดีโดนไอ้พอดีโดนลุมครับพี่น้องไปโดนโทษทีครับ
ท่านเล่นอะไรนี่โคตรลาบเลย
มันอยู่ไหนเนี่ย
หาพูดเลยนะตายแล้ว ไม่เป็นไรผมไม่ได้อยากให้พี่น้องประยุทธ์ทุกคนมีอาสีสันอย่างเช่นแบบประยุทธ์จะ ออกมาแถลงการก็ไม่ใช่
ระวังแถบมาน้องพี่เหยียบเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย มีคนไหม
ไม่มีตัวเลยพี่
ไม่มีหายหมดแล้ว
ไม่มี
พี่ต้องการ red dot มา
รู้ไหมนี่
ระวังแถบนะมันวางแถบอยู่ข้างหน้าพี่อะออกประตูมาก็เจอแม่ฝั่งนู้นก็ยังเจอ อ้าวทำไมไปตายอยู่ตรงนู้นล่ะท่าน
ไม่เป็นไรไม่ต้องไปช่วยผมผมอยากตายผมอยากดูพี่น้องมาอยู่ทุกคนเล่น
ไอ้บิ๊กบิ๊กมาบิ๊กบิ๊กมาเราไปช่วย ไอ้ประยุทธ์
ทันไหมเนี่ย
ประยุทธ์อะไรออกนามสกุลด้วยสิ
<laughs> กูบอกนามสกุลไม่ได้ ประยุทธ์
ทำไมไม่ออก
ประยุทธ์จันทร์อังคาร
ประยุทธ์ดาวอังคาร เดี๋ยวกูพูดดีๆพูดไม่ได้ผมก็เรียกนามสกุลนายกผิดแล้วกูจะไปอยู่ประเทศนี้ได้ไง
<laughs>
พูดออกมาสิ
ผมพูดไม่ได้
ท่านจะตายแล้วนะท่าน
ไม่เป็นไรปล่อยข้าตายไปเลยเอ้ยปล่อยท่านอะปล่อยกูตายไปเลย ผมไม่อยากอยู่พี่น้องเหมือนกันผมไม่อยากอยู่กับพี่น้องแล้วตอนนี้ผมเหนื่อยมากอยู่บริหารประเทศมา6 ปี
เอออยู่ทำหาได้ตั้ง 6ปี
ตอนนี้ผมเหนื่อยมาก
คนอื่นเขาเห็นก็อยู่เต็มที่ก็5 ปีแล้วท่าน
ท่านไม่อยากอยู่ท่านตาย ท่านอีกนิดเดียวนะท่านท่านห้ามแตกเลือดท่านให้ปู่ดู
ไม่เคยเห็นเหรอ ไม่เป็นไรปล่อยตายไป
ลาก่อนท่าน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโทรหา GM ก่อนเฮ้ย
ท่าน
GM ฟื้นคืนชีพดิ
<laughs> เกินชีพเลย
กูขอสั่ง
มีตัวไหมวะพี่
ไอ้ยา
เปิดมากลายเป็นแวมไพร์
มีไหม
เจออะไรไหม
ไม่มีว่ะ
ไม่มีใช่ไหม
มัน
ไม่มีหรอก
ไม่มี
มีตึงด้วยตึงด้วยพวกแกนี่แหละตัวนี้ตึง
เอ้ยมี
ตื่นแล้ว
หน้าพี่ตรงเสาไฟฟ้า
เออมันจะมีตัวตึงอยู่ตัวหนึ่งโอ้เย็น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 โอ้โหโอ้โหลมล้วน
ท่านอย่าพูด
ลมล้วนเห็นต่อหน้าต่อตา โอ้ระบายผมพูดไม่ได้เหรอ โมเตเมมานะ
อุ้ย ฮอมาพี่ฮอมา
อาบะเดบยันโ
ไปแล้วไอ้บ้า
อ๋ออยู่ใส่
น
ไอ้บ้า
ยาได้ลี
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยพี่เมื่อกี้มีเสียงฮอนี่
หอแตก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 อยู่แล้วน่ะ
There might be some good supplies this way.
น้องออกเลยออกน้องเข้าวงไปเข้าวงเข้าวงไป
โอเค
โรยโรย
เดี๋ยว
เบเบเบ
เข้าวงเลยเข้าวงเลยเข้าวงเลย ไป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 
เราว่าเราไปเด็กชายไม่ใช่
เด็กชายอะไร
นายกไม่ใช่
อุ้ย
พลเอกประยุทธ์จันโอไม่ใช่
อะไรก็ไม่เยอะ
จันทร์อังคารก็พอแล้วมั้งไม่ต้องออกสื่อ
เอาต่อไปผมไม่อยากออกสื่อกูยังไม่อยากให้ช่องดัง
โอ้ย ช่องผมจะปิดเพราะท่านนี่แหละ
แล้ว เอาต่อไปผมปีก็ปิดไปเดี๋ยวผมกู้คืนมาได้ผมจ้างแฮกเกอร์
กูขึ้นมาได้ กูไม่ไว้ใจมึงเลยนะ
รู้ทำไมไม่หวาเลยรู้ไหมเนี่ยเวลาพวกคุณว่ายน้ำเนี่ยน้ำมันมีสารพิษ
มีสารพิษด้วย
ได้เพราะว่าเป็นผมเองผมปล่อยน้ำมันเรือน้ำออกไป
โอ้เขาปล่อยทำไมอะท่าน ไม่มีประโยชน์เลยนั่นน่ะ
อ๋อผมเคยดำลงไปแล้วผมเคยเอาเรือน้ำลงไปแล้ว
โอ้ซื้อมาแค่นี้ โคตรเสียของเลย
ได้หรือมาเล่น ไม่เสียไม่เสียเดี๋ยวคุณก็ได้รู้ในอนาคตคุณได้ใช้แน่นอน
ไม่เห็นนะเขาต้องใช้น้ำท่วมประเทศเหรอท่าน
ใช่ไม่เคยเห็นหรอในข่าวอะกรุงเทพเดี๋ยวอีกไม่รู้ว่ากี่ปีเขาจะ ไม่เคยดูหรอ
เฮ้ย ใครเอา airborne มาวะ
ผมนั้นเป็นโจรได้ยิงคุณหลอกผมใส่ไอ้
อะไรนะพี่
พี่เสียง airborne
โมงเอาปืน
เออบินแล้ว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 
อะไรพี่
airborne ไงด้านหน้าไง airborne ยังไม่รู้จริงดิ
คืออะไร
ไอ้ที่มันตั้งแล้วมันบินนะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
อ๋อผมรู้แล้ว
รู้แล้วอันนี้มันเป็นเหมือนแท่นโดดใช่ไหม
โอ้อะไรเนี่ย ไม่รู้จักได้ไง อ๋อก็เหมือนเครื่องดีดตัวใน Free Fire อะบอส
ไม่รู้ได้ไงวะ airborne เนี่ยฮะ
ไม่ใช่เครื่องดีดตัว
ไอ้บ้าเอ้ยจาก airborne
มันเหมือนบอลตรงไหนวะพี่
ช
ดูยังไงก็ไม่ใช่บอล
ื่อมันอะชื่อมันชื่อว่า airborne
ใครเป็นคนคิดชื่อวะ
มองไงก็ไม่ เอเหลี่ยมได้ไหมเนี่ย
คุณรู้ไหมว่า ผมไม่รู้ที่เราไปทุกคนอยู่ได้เพราะผม
ไอ้สีเขียวๆแผนที่คืออะไรแอร์บอลนะ
Airborne airborne ไง airborne ก็ได้
แอบ
airborne มี holo หรือ red dot อะไรพี่สักอันไหมีพี่จะได้
ที่ม
red dot วะ
ไม่มี
แล้วพี่ก็ไม่ถือ snipe มาดิปัญหาเนี่ยเออตาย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 
แอร์โฮสเตส
แม่จะโม้มากนะ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวกูรอจบเกมนี้แล้วกูจะเห็นผมฟื้น
อะไร
เราจบเกมนี้มึงก็ต้องฟื้นอยู่แล้ว
อะไรของท่าน
ผมบอกแล้ว
เฮ้ยพี่มีคนยิง
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไหนวะ
ด้านหน้าหรือเปล่า
ไป ท่านตาบอดหรือเปล่า
อ๋อเฮ้ยพูดอะไรนะให้โอกาสพูดใหม่ รู้ไหมที่ประเทศอยู่ได้เพราะผมคนเดียว
เอ้
ผมจะช่วยพี่น้องประชาชนทุกคน
ย
คุณไม่เชื่อผมเหรอ
ช่วยเอา
คุณเชื่อผมไหม
ช่วยเอาออกไปหน่อยท่าน
ไม่รู้ไหมว่าท่านประยุทธ์จันทร์โอชา
อย่าจันโอเลยท่านกูลำบากท่านลำบากใจด้วย
อ๋อลืมโทษที
ด้านหน้ามีคนด้านหน้ามีคน
จังหวะนี้ครับลงมาครับจังหวะนี้ยิงไปแล้วนะปั๊บดาว
ไม่มี
แตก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 
ไหมเรียบร้อย 5 ดาว
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ไผ่วะ
ซอมบี้มาซอมบี้มัน
คน
สามีคนอื่นสามีคนอื่น
อ๋อซอมบี้มัน
ได้เป็นเนจันจะเอาไว้ใคร จังหวะนี้ครับกระโดดผ่านหน้ามาแตก
ไม่ทำเหี้ย
ก็จะตายไม่ต้องทำอะไรแล้วพี่น้องรู้ไหม ผมรู้ไงว่าเขาจะสามารถแบกลุงตู่ได้ก็เลยแบบปล่อยตายไปเถอะ
ฮะ
ลุงตู่ก็มาไอชิบหายช่องกูจะปิดพ่อมึงเนี่ยโดนปิดพ่อมึงไงเนี่ย
เดี๋ยวเอาใหม่คนก็ได้ปารีนา
ด้านหน้ามีคนด้านหน้ามีคน
เคยดูไหมปารีนา TikTok อ่ะตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อตื้อตื้อ
เออ ท่านโดนกิน
ไม่ดาวสักทีว่าดาวสักทีนานที่ไหนระยะไกลจัด
เฮ้ยพี่ มีตัวขึ้นฝั่งมา ตรงนั้นอ่ะตรงแถวนั้น
ไม่รู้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 
ซ้ายขวา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้บอกบิ๊กป้อม
ไม่รู้ไม่รู้อะไรนะลุงป้อม
ใช่ลุงป้อม
เจอแล้ว
ลุงผมเอง ลุงผมเองนะลุงป้อมคุณเชื่อไหมคุณเชื่อเลย
นั่นน่ะพี่ที่179อ่ะ 179แถวนั้นอ่ะ
ตรงไหนน้อง พี่เจอพี่ไม่มีสไน
ลงไปเลย
พี่มันดำน้ำพี่เจริญแล้ว
นี่ โหเรือดำน้ำ
ไปเลยไปเลยมันเข้าวงไม่ทันหรอกไปเลยไปเลยมันเข้าวงไม่ทันหรอก
โอ้ลุงตู่
พี่ยินเสียงรถพี่ยินเสียงรถนั่นน่ะ
บอสใจเย็นบอสขึ้นมาบอสขึ้นน้ำ
เฮ้ยเฮียรถชน ไอ้เฮียเอ้ยเกือบตาย What the fuck
โอ้โหรถโคตรเร็ว
มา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 
แป๊บนึงพี่รอเขาก่อน
ผมก็ไม่เป็นไรมากนะเดี๋ยวพี่น้องประยุทธ์ทุกคนจะช่วยกันดูแลรักษาประเทศไทย โดยเฉพาะโดนนีโอนะ
ไอ้มีกระสุนไหมพี่ต้องการกระสุนป่ะ
เข้าใจไหม
สุดเลย
กระสุนปืนนี่แหละตัวธรรมดาแหละ
เอียนะ
เออมา
วงบีบ อ่ะมีอะไรนะพี่น้อง
โอเคครับได้ครับได้ครับ เดี๋ยวเชิญเข้าไปครับ ทิ้งหน่อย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 ทิ้งกระสุนละอุ้ยเดี๋ยว
Voidwalker activated.
อยู่ไหนวะ เฮ้ยปืนระเบิดปืนระเบิดเราปืนระเบิดปืนระเบิด
หลัง
พี่เจอละ
ขึ้นเขาไปซะเนียนนะอุ้ยพี่มันโดดลงมา
โอ้ยตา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 ยพี่ตาย สองตัวสองตัวสวยสวยสวย
อุ้ยพี่น้องโดนแฟดเจริญแล้ว
โอ้ยสองตัว
โผล่มาอีกทีด้านหลังเจริญ